คลิปนี้มาชมรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ พระอาจารย์ทวดจัดสร้าง ที่วัดซับลำไยนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับปลุกเสกหลายวิธีนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก รุ่นนี้สร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับ มีเนื้อทองทิพย์แบบนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์เนื้อนวะ เนื้อ ตะกั่วเนื้อเงินเนื้อทองคำครับมีหมดมีหลายเนื้อ เนื้อทองทิพย์เนี่ยสร้าง 3,000 องค์นะครับ เนื้อหามวลสารก็จะเป็นประมาณนี้ครับเหลืองเหลืองเหลืองครับเหลืองเหลือง ความคมชัดนะครับ รุ่นนี้คมชัดมาก คมชัดนะหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยคมชัดมากครับ คมชัดนะครับดูนะครับคมชัด คมนะครับ ความคมชัดนะ ส่วนมากเลยนะเนื้อทองเหลืองผมจะเห็นมีการตะไบตรงนี้นะครับตะไบนะครับ ตะไบเซาะร่องดูนี่ เซาะร่องจีวรนะครับนี่ครับเห็นไหมเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยเขาจะเซาะร่อง เซาะร่องนะเซาะ เกือบทุกองค์ครับน้อยที่จะ ไม่เจอนะครับ ส่วนมากที่เจอก็จะ ทุกองค์ครับเซาะร่องทุกองค์ นี่เนื้อเงินครับให้ดูเนื้อเงินนะ เนื้อเงินตรงนี้ผม ใส่ถุงไม่กล้าแกะครับเพราะผิวสวยมากตรงนี้ผิวสวยมาก รุ่นนี้ก็ มีวิธีการดูคือส่องให้คมชัดก่อนครับมีส่องให้คมชัดก่อนนะ ส่องให้คมชัดก่อน คือของปลอมเนี่ยเขาจะไม่คมชัดจะบวมๆนะครับบวมๆจะหนาๆองค์พระเนี่ยส่องข้างๆจะหนา ไม่มีรอยตะไบไม่มีรอยตะไบแล้วก็รอยจานเขาก็ถอดมาจากองค์จริงครับมันจะเป็นติดมากระบอก ไม่ใช่ที่ว่าจานใหม่นะ จะติดมากระบอกเลยต้องดูดีๆคือมองเผินๆเนี่ยรอยจานใช่เลยเพราะเขาถอดมาทั้งรอยจานเลยครับถอดของปลอมนะครับ ถอดออกมา ความคมชัดก็ไม่มี ดูหลังหูเหรียญประมาณเนี้ย หลังหูหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยจะคมมากรูปดูคมทุกองค์ครับทุกองค์เลย เนี่ยคมมากเนี่ย นะครับจริงๆคมหมดนะแต่ว่าเขาตะไบออกเนี่ยตะไบรอยตะไบออกเนี่ยไม่ให้มันคม เนี่ยตะไบเป็นรอยตะไบหมดเลย เนี่ยตะไบหมดเพราะว่ามันคมครับคมคือโลหะมันตัดแล้วมันเป็นรอยเหมือนมีดอะคมเขาก็ตะไบออกรอยจานก็จานนะครับแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ นี่ต่อโค้ดตรงนี้ด้านล่างก็จานนะถ้าเป็นเนื้อเงินก็ตั้งแต่เนื้อนวะขึ้นไปนะเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อตะกั่วเขาจะต่อโค้ด ข้างล่างนะครับต่อโค้ดข้างล่างแล้วก็ตอกหมายเลขครับ run number run number ทุกองค์เห็นไหมเลข number นะครับเนี่ย run number ทุกองค์ ในเนื้อบนๆนะครับจะมีเนื้อทองทิพย์เท่านั้นที่จานอย่างเดียวกับต่อโค้ดนะครับไม่มี run number นะครับสร้าง 3,000 องค์ รุ่นนี้เมื่อก่อนแพงครับ หมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังหลักพันปลายอยู่นะหลักพันปลายอยู่หาซื้อได้อยู่ครับ ถ้ามีจานก็จะอัพแพงขึ้นมาหน่อยถ้าไม่มีจานก็จะถูกลงมานิดนึงเขานิยมมีจานกันเนี่ยต่อโค้ดตรงนี้นะ นี่ครับอักขระขอมนะครับตัวกอไก่ ก็คือตัวกะนะครับตัวกะย่อมาจากหลวงพ่อกวยแล้วครับเนี่ยตัวกะกอไก่นะครับ จานหลัง จานหน้าจานล่างครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับ ของเก๊ยังไม่เหมือนนะครับยังไม่เหมือนก็คือถ้าใคร ว่าถามว่าเหมือนมันขนาดไหนก็คือถ้าคนไม่เคยเห็นของแท้ ยังไม่เคยเห็นของแท้เนี่ยผมว่าลำบากหน่อยครับ เพราะว่าเขาถอดมาหมดเลยโลจงรอยจานถอดมาค่อนข้างเหมือนนี่แหละแต่ว่าถ้าคนเคยเห็นของแท้เนี่ย ยากครับหลอกยาก เพราะมันเป็นรูปเหมือนปั๊มครับจะดูแยกง่ายแยกง่าย ครับก็ประมาณนี้นะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ